สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณพงษ์ผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับเจ้ารถสปอร์ตซีดานสุดหรูจากแคว้นบาวาเรียนนะครับผมมันคือเจ้า BMW 320 Diesel M Sport นะครับผม รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2016 นะครับผม Mileage อยู่ที่ 64,000 กิโลเมตรนะฮะ BSI ยังเหลือถึงเดือน 12 ปี 2020 นะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเจ้ารถคันนี้นะครับ ตัวถังสีนี้คือสีอะไรนะครับ มันคือเจ้าตัวสี Long Beach Blue นะครับผมเป็นสีของทาง BMW นะครับที่จะเอาไว้ใส่ในซีรีส์ของตัว M Performance ทั้งหมดนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นสีใหม่นะครับขับไปบนท้องถนนเนี่ยโดดเด่นดึงทุกสายตาแน่นอนนะครับค่าตัวเจ้า BMW 320 Diesel M Sport คันนี้นะครับผมอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะครับผมลูกค้ามีเครดิตสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79% 4 ปี และ 6 ปีอยู่ที่ 2.99% สำหรับนะครับลูกค้าที่สนใจจะดูรายละเอียดเจ้ารถคันนี้ต่อนะครับผมติดตามชมได้ในคลิปนี้เลยครับ เริ่มจากชุดไฟหน้านะครับผมเป็นชุดไฟหน้าแบบ LED บวก Bi-Xenon นะครับเป็นไฟหน้าดีไซน์ใหม่ของเจ้า BMW นะครับในช่วงของปี 14-15 นะครับผมและยังมาพร้อมกับเจ้าไฟตัดหมอกนะครับมาให้อีก 1 ชุดนะครับชุดกริลหน้านะครับก็เป็นชุดกริลเอกลักษณ์ของเจ้า BMW นะครับผมชุดนี้นะครับเป็นโทนสีของ BMW M Sport แท้นะครับผมเรียกได้ว่าเพิ่มความดุดันและก็เพิ่มมูลค่าให้กับตัวรถได้อย่างดีเลยฮะชุดแต่งนะครับกันชนด้านหน้าทั้งหมดนี้นะครับเป็นดีไซน์ของ M Sport แท้จากโรงงานนะครับผมเป็นของ original ทุกอย่างนะครับจากโรงงานทุกชิ้นนะครับและยังมาพร้อมกับ Park Sensor ให้อีก 4 ตำแหน่งนะครับเรียกได้ว่า ให้ทั้งความสวยงามและให้ทั้งความปลอดภัยได้ดีเยี่ยมครับผม มาถึงดีไซน์ทางด้านข้างของเจ้าตัวรถ BMW 320 Diesel M Sport คันนี้นะครับเริ่มจากที่ล้อแม็กก่อนเลย ล้อแม็กนะครับเป็นล้อ M แท้นะครับ M Sport แท้จากโรงงานนะครับผมขนาด 18 นิ้วนะครับผมรัดด้วยยาง Pirelli P7 นะครับซึ่งเป็นยาง run flat นะครับตัวนี้นะครับยาง run flat เนี่ยคือเวลาเราขับไปบนท้องถนนเนี่ยเกิดถ้าเรายางรั่วยางอะไรมาเนี่ยมันสามารถขับต่อไปได้ในระยะทางถึง 80 กิโลเมตรนะครับเรียกได้ว่าเป็นยางที่ช่วย safety นะครับเวลาเราขับทางไกลเนี่ยแล้วไม่มีร้านปะยางเนี่ยยางพวกเนี้ยถือว่าเป็นยางที่เราสามารถเดินทางนะไปถึงจุดหมายได้นะครับผมสัญลักษณ์โลโก้ M นะครับก็บ่งบอกแล้วนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว M Sport นะครับผมแล้วยังมาพร้อมกับลิ้นทางด้านข้างนะครับสเกิร์ตทางด้านข้างนะครับสีดำนะครับที่ลากยาวมานะฮะถึงประตูทางด้านหลังนะครับผมกระจกมองข้างนะครับเป็นกระจกแบบที่มีไฟเลี้ยวติดตั้งอยู่ในตัวกระจกนะครับเรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกได้ว่าสวยงามหรูหรานะฮะ ระบบประตูนะครับผมเป็นระบบ กุญแจแบบ Smart Entry นะครับเวลาลูกค้าขึ้นรถลงรถเนี่ยก็ไม่ต้องถือกุญแจเดินออกมาเปิดปิดรถนะครับเรียกได้ว่าช่วยอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าได้ดีเลยทีเดียวครับผมมาถึงที่แนวหลังคานะครับผมก็ยังมาติดตั้งด้วย shark fin นะครับให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับเรียกได้ว่าช่วยเรื่องของ Aerodynamic นะครับแล้วเพิ่มความสวยให้กับตัวรถได้ดีเลยทีเดียวครับผม มาถึงกันที่ดีไซน์ทางด้านท้ายของเจ้าตัวรถ BMW 320 Diesel คันนี้นะครับผมชุดไฟเบรกนะครับผมก็จะเป็นแบบ LED นะครับดีไซน์ของ BMW เนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะครับไม่เป็น2รองใครแน่นอนนะฮะเจ้าคันนี้นะครับมาพร้อมกับเจ้าโลโก้ M นะฮะที่ถูกติดตั้งแทนคำว่า 320D นะฮะกันชนท้ายทั้งหมดนะครับรวมทั้งแผง diffuser นะครับผม ก็เป็นลายทรง M Sport แท้จากโรงงานทั้งหมดนะครับผมและก็ยังมาพร้อมกับระบบ Park Sensor ให้อีก 4 ตำแหน่งนะฮะ เจ้า BMW 320D คันนี้นะครับก็ยังมาพร้อมกับชุดกล้องถอยหลังนะครับที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายเนี่ยก็ต้องบอกว่า 320D เนี่ยมันเป็นรถดีเซลล้วนไม่ใช่รถ Plug-in Hybrid นะฮะมันทำให้มีพื้นที่เก็บสัมภาระทางด้านท้ายเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ไม่เหมือนกับเจ้ารถ Plug-in Hybrid นะครับที่ต้องมีพื้นที่เก็บแบตเตอรี่นะฮะทำให้เนี่ยพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยถูกนะครับลดทอนลงไปนะฮะเพราะว่าต้องใช้เก็บแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นั่นเอง เรามาถึงเรื่องของขุมพลังของเจ้า BMW 320 Diesel M Sport F30 คันนี้แล้วนะครับผมต้องเรียกได้ว่าขุมพลังบล็อกนี้นะครับกับเกียร์ลูกนี้เป็น combination ที่ลงตัวมากๆนะครับผมเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 4 สูบ 2,000 ซีซีนะครับผมให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 184 แรงม้านะครับและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 400 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ 8 speed Steptronic จากบริษัท ZF นะครับซึ่งเป็นเกียร์ที่ผลิตให้กับบริษัท BMW มาอย่างช้านานนะครับผมเรียกได้ว่าเจ้าเครื่องยนต์กับเกียร์ลูกนี้แทบจะไม่มี defect อะไรเลยนะฮะเป็นเครื่องยนต์ที่ทนทานและเกียร์ก็เป็นเกียร์ที่ฉลาดตอบสนองไว ครับตอนนี้ผมก็อยู่ภายในของเจ้า BMW 320 Diesel M Sport F30 คันนี้แล้วนะครับต้องเรียกได้ว่าดีไซน์ของ BMW เนี่ย เป็นดีไซน์ที่เรียบง่ายแต่แฝงไว้ด้วยความหรูหรานะฮะปุ่ม control ทุกอย่างเนี่ยอยู่ในลักษณะตำแหน่งที่ใช้งานได้ง่ายนะฮะ เราจะมาเริ่มจากที่ของตัวเบาะก่อนเลยนะครับตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังแบบดาโกต้านะครับให้เนื้อสัมผัสที่ละเอียดนุ่มนั่งสบายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นของเรื่องของไซส์เบาะหรือองศาเบาะเนี่ยเข้ามานั่งในห้องโดยสารแล้วเนี่ยเหมือนนั่งในรถแข่งเลย trim การตกแต่งทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นแผงคอนโซลหน้านะครับด้วยวัสดุ Black High Gloss อย่างนี้นะฮะมันทำให้รถตัวรถเนี่ยดูหรูหราดูแพงขึ้นทันตาเลยนะฮะพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นพวงมาลัยแบบ M Sport นะฮะเป็นพวงมาลัย3ก้านทรงยอดนิยมของ BMW นะฮะ เรียกได้ว่ามาพร้อมด้วยกับฟังก์ชันที่ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Cruise Control นะครับผมระบบควบคุมมัลติมีเดียต่างๆนะครับระบบบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์มาครบหมดนะฮะหุ้มด้วยวัสดุหนังอย่างดีนะครับจับแล้วนุ่มกระชับ และพวงมาลัยเจ้าตัวนี้ก็ยังมาพร้อมกับเกียร์แป้นเกียร์ Paddle Shift นะครับชุดหน้าจอเป็นชุดหน้าจอขนาด 8.8 นิ้วความละเอียดสูงนะครับให้ความละเอียดเนี่ยไม่แพ้กับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเลยนะฮะส่วนชุดเครื่องเสียงนะครับก็เป็นชุดเครื่องเสียง BMW Professional นะฮะที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะฮะและชุดหน้าจอตัวนี้นะครับก็ยังรองรับระบบ Apple CarPlay นะฮะแถมยังมีเจ้าตัวระบบ Navigator System นะครับที่ถูกติดตั้งมาจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะฮะชุดเกียร์นะครับก็เป็นชุดเกียร์ ZF นะครับผมดีไซน์ตัวนี้เป็นดีไซน์ที่สวยงามนะฮะผมมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ที่มากมายนะครับตัวเลือกการขับขี่เนี่ย มีมาให้ทั้งหมด 4 โหมดนะฮะจะเป็นโหมด Eco Pro โหมด Comfort โหมด Sport นะครับผมแล้วก็จะมีเจ้าโหมด Sport Plus นะครับเรียกได้ว่าเนี่ยฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยมาจัดหนักจัดเต็มนะครับคุณลูกค้าเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าอยากจะขับนุ่มก็ได้ อยากจะขับแรงก็ได้ อยากจะขับแบบให้รถมีอาการท้ายออกก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าตัวนี้ถูก set up มานะครับจากโรงงานเนี่ย เพียงพอและครบถ้วนสำหรับลูกค้าแน่นอนครับผม ส่วนชุดเจ้าแป้นตัวนี้นะครับเป็นแป้นเจ้าตัวของ iDrive นะครับผม iDrive Controller นะครับสำหรับควบคุมแผงหน้าจอทุกอย่างนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกนะครับ ปุ่มทุกอย่างเนี่ย มีอักษรระบุไว้ชัดเจนนะครับ ต่อให้คุณลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเนี่ยที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรถเนี่ย มาใช้เจ้า BMW ตัวนี้ผมบอกได้เลยนะครับว่าใช้งานง่ายนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่า จะมีฟังก์ชันอะไรที่ดูแล้วซับซ้อนนะครับไม่มีแน่นอนนะฮะใช้งานง่ายจริงๆนะครับ ส่วนเจ้าแผงประตูทางด้านขวาตัวนี้นะครับผมก็ยังมาพร้อมกับเจ้าตัวม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะฮะพร้อมกับ กระจกทุกบานนะครับเป็นกระจกแบบออโต้ทุกบานนะครับกดทีเดียวลงสุดขึ้นสุดให้ทุกบานนะฮะแล้วตำแหน่งเบาะคนขับนะครับก็ยังมีเจ้าตัวของ Memory Seat ให้อีกถึง 2 ตำแหน่ง เรียกได้ว่าฟังก์ชันพื้นฐานทุกอย่างเนี่ยมาครบมาเต็มจริงๆนะครับสำหรับเจ้าตัว BM 320D M Sport ตัวท็อปคันนี้ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยระบบ safety ของตัวรถนะครับของเจ้า BMW 320 Diesel M Sport F30 คันนี้นะครับผม เริ่มจากชุดถุงลมนิรภัยนะครับ ก็จะมีชุดถุงลมนิรภัยที่มีคู่หน้าให้ตามมาตรฐานครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือถุงลมนิรภัยด้านข้างนะครับ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุทางด้านข้างนะครับผม และตัวรถนะครับก็ยังมาพร้อมกับระบบการ ช่วยการทรงตัวนะครับ DSC นะครับ ช่วยให้รถเนี่ย ทำการทรงตัวเวลาเลี้ยวโค้ง หรือว่าเวลาเปลี่ยนเลนกระทันหันได้ดียิ่งขึ้นนะครับผม ระบบเบรกนะครับเป็นระบบเบรกแบบ ABS ทั้ง 4 ล้อนะครับ เป็นระบบดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ เรียกได้ว่าให้ความมั่นใจในการขับขี่ ส่วนระบบช่วงล่างนะครับ ก็เป็นช่วงล่างแบบ M Sport นะครับ ที่ถูก set up มาโดยจากโรงงานที่เยอรมันเลยนะครับ เรียกได้ว่าชุดช่วงล่างชุดนี้มีความ กระชับ แต่แฝงไว้ด้วย ความสนุกในการขับขี่นะฮะแต่ก็จะมีโทนให้ความรู้สึกที่กระด้างบ้างนิดหน่อยนะครับเพื่อเพิ่มความดิบให้กับตัวรถนะฮะแต่โดยรวมแล้วนะครับต้องบอกได้เลยนะครับว่าเจ้า BMW 320 ดีเซลคันนี้ เป็นรถที่ช่วงล่างขับได้สนุกที่สุดอีกหนึ่งรุ่นของ BMW เลยครับ อาจจะมีคำถามของใครหลาย ๆ คนนะครับว่าเฮ้ยรถซีรีส์3เนี่ยนั่งข้างหลังเนี่ยนั่งได้จริงหรือเปล่า ผมต้อง confirm เลยนะครับว่านั่งได้จริงแน่นอน ส่วนตัวเนี่ยของผมเนี่ยสูง 175 เซนติเมตรเนี่ยนั่งมาแล้วเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า legroom เนี่ย ยังมีพื้นที่เหลือเฟือนะครับและ headroom เนี่ย ผมนั่งตัวตรงนะก็ยังเหลือนะไม่ใช่ว่าหัวติดเลยนะครับเนี่ยนั่งตัวตรงเลยนะเรียกได้ว่าพื้นที่ห้องโดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถนั่งได้จริงแน่นอนนะครับผมและยังมาพร้อมกับ ช่องแอร์ให้อีก2ช่องนะฮะ แล้วมาพร้อมกับที่จุดบุหรี่ให้อีก1ตำแหน่งนะครับผม แอร์2ช่องนี้สามารถ เปิดปิดแรงดันลมได้แล้วก็สามารถ จะเป็นลมร้อนลมเย็นเนี่ยสามารถปรับได้จากด้านหลังเลยนะฮะเรียกได้ว่าก็ถือว่า มีมาให้ครบเลยนะฮะส่วนตัวเบาะทางด้านหลัง2ตำแหน่งนะครับก็ยังมีเจ้าตัวช่องล็อก ISOFIX นะครับสำหรับไว้ล็อกคาร์ซีทนะครับให้เด็กๆได้นั่งนะครับเรียกได้ว่าเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางบนท้องถนนได้อย่างดีเลยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ preview คร่าวๆของเจ้า BMW 320 Diesel M Sport F30 คันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 024479292-4 นะครับผมเน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับราคาค่าตัวของเจ้า BMW 320D คันนี้นะครับอยู่ที่ 1,350,000 บาทนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะพาไปดูรถอะไรนะครับเพิ่มเติมนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube คุณพงษ์ผู้นำมาตรฐานรถมือสองไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ